สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน part ของ พี เอช พี Training นะครับ อยู่ในส่วนของ Basic พี เอช พี เลยนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเข้าใจภาษาของ พี เอช พี แบบง่ายๆนะครับ ก็คือระดับเบื้องต้นนะครับ ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักเกี่ยวกับ พี เอช พี นะครับ ว่า พี เอช พี คืออะไร แล้วก็ MySQL คืออะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับผม พี เอช พี ก็คือภาษาของคอมพิวเตอร์นะครับ เรียกว่า Server Side Script นะครับ มันก็คือการทำงานในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เวลาที่เราจะประมวลเนี่ย เราก็ต้องเอาโค้ดที่เราเขียนนะครับ ไปวางบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ก็จะต้องมีตัวอ่านคำสั่งนะครับ ภาษาที่เราเขียนขึ้นนะครับ แปลออกมาอยู่ในรูปของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งโครงสร้างก็จะมาจากภาษา C Java นะครับ เป็นภาษา พี เอช พี แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็เรียนรู้ได้ง่าย สามารถเขียนเว็บได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งสามารถนะครับดูเพิ่มเติมได้จากวิกิพีเดียนะครับผม ก็จะมีตัวอย่างนะครับ ก็จะมีคุณสมบัตินะครับ การรองรับ แล้วก็โครงสร้างหลักๆของเอ่อภาษา พี เอช พี นะครับผม แต่ว่าพื้นฐานนะครับแบบเบสิกนะครับ การตั้งค่าตัวแปรเนี่ยเรายังจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็นโปรเจกต์เลยนะครับ ก็สามารถมองเห็นในการภาพรวมนะครับ ในลักษณะรวมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น MySQL นะครับผม ก็จะเป็น Relational Database นะครับ ก็จะเป็นระบบการจัดการข้อมูลนะครับ เชิงสัมพัทธ์ ก็จะใช้ภาษาของ เอส คิว แอล นะครับ ตัวนี้สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้เหมือนกันเลยที่วิกิพีเดียนะครับผม ก็จะบอกรายละเอียดค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึง ก็จะละเอียดเลยนะครับผม นี่นะครับผม สามารถดูได้เพิ่มเติมได้จากวิกิพีเดียนะครับ ส่วนใหญ่ซอฟต์แวร์ที่ติดตั้งในอของ พี เอช พี นะครับ ก็จะใช้ Bash นะครับ จะใช้ พี เอช พี นะครับ เป็นตัวอ่านคำสั่ง แปลคำสั่งนะครับ เป็น เอส คิว แอล ก็จะมีระบบการจัดการฐานข้อมูลที่ชื่อว่า MySQL ติดตั้งอยู่เป็นนะครับ เป็นแพ็กเกจเดียวกันเลยนะครับ ก็จะมากันด้วย สาม โปรเจกต์ แล้วก็ สาม โปรแกรมนี้ เราจะใช้ MySQL นะครับ ในการเก็บข้อมูลทุกอย่างเลยนะครับ โอเคครับ เราจะไปสร้างนะครับ ระบบกันว่าเป็นยังไงนะครับ ในคลิปต่อไปเลยนะครับผม